ข้อมูลในคลิปนี้นะ เราจะสาธิตวิธีการประกอบตัวเสื้อ โดยที่ตอนที่เราประกอบตรงนี้นะ เราจะใช้โซ่ในการโยง วงแขนเว้นไว้ตามชอบนะคะ แล้วส่วนที่เกินออกมาตรงนี้มันจะกลายเป็นแขนเสื้อและด้านข้าง แล้วก็สาธิตวิธีการเก็บคอเสื้อค่ะ สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MF137 EP นี้จะเป็น EP 6 นะคะ จะเป็น EP รองสุดท้าย เราจะมาเก็บริมคอเสื้อ แล้วก็จะประกอบเสื้อตัวนี้ให้มันเป็นตัวเสื้อนะคะ เพราะตอนนี้มันแยกเป็นแผ่นออกมา เราจะเก็บคอเสื้อก่อน เวลาเราต่อไหมนะ ให้ต่อไปตรงด้านหลัง อันนี้คอด้านหน้านะคะ อันนี้คอด้านหลัง ต่อไปตรงด้านหลังเพื่อเป็นการซ่อนไหม ลายที่ใช้เก็บจะเป็นลายเดียวกับตอนที่เราเก็บลายด้านข้าง เป็นลายนี้ เราจะต่อไหมเข้าไปนะคะ เหลือปลายไหมไว้ ตัวนี้เราเหลือไว้เพื่อที่จะใช้เก็บทีหลัง ซ่อนไว้ด้านหลังค่ะ แล้วดึงขึ้นมา ถักโซ่หนึ่ง พอถักโซ่หนึ่งเสร็จแล้วลงที่เดิมนะคะ ถัก single crochet จุดนี้เป็นจุดเริ่มต้น ให้เราใส่ marker ไว้ เดี๋ยวงานมันจะถักวนรอบแล้วก็วนกลับมาจบตรงนี้ค่ะ ถักลายเดียวกันกับด้านข้างนะ โซ่สาม พอโซ่สามเสร็จแล้วพันหัวเข็ม แทงทะแยง ดึงห่วงออกมาจะมีอยู่สาม ดันหัวเข็มยาวแล้วรวบสองกับสองแบบนี้ แล้วเรานอนลายตรงนี้ลงไป เราจะเห็นตำแหน่งที่เราสามารถถักได้ ต้องไม่ใกล้กันเกินไปนะคะ เพราะถ้าใกล้เกินไปเดี๋ยวคอเสื้อจะย้วย ต้องไม่ห่างเกินไป ถ้าห่างเกินไปมันจะตึง โซ่สามพันหัวเข็ม แทงทะแยง พอแทงทะแยงเสร็จแล้วดึงออกมา ดันหัวเข็มยาว รวบสองกับสอง แล้วเราวางทาบลงมา single crochet พันหัวเข็มค่ะ แทงทะแยง รวบสอง แล้วก็สอง ใช้ดันหัวเข็มยาวๆนะคะ โซ่สาม แทงทะแยง ดึงห่วงออกมา ดันหัวเข็ม รวบสอง แล้วก็สอง ถ้ามาถึงตรงที่เป็นตัวโซ่ตรงนี้มันเว้นสามค่ะ หนึ่ง สอง สาม วิธีถักแบบดันหัวเข็มนะ มันจะทำให้โซ่เราเท่ากันแล้วก็ลายเท่ากัน การปล่อยเส้นนี้ก็มีผลนะคะ โซ่สามพันหัวเข็ม นิ้วกลางข้างขวาเป็นตัวกด ถักด้วยลายนี้วนรอบ เราถักวนรอบนะคะ แล้วลายมันจะมาชนตรงที่เราใส่ marker ไว้ ตรงช่วงจังหวะตรงที่ลงตรงนี้ค่ะ อย่าห่างเกินไปแล้วก็อย่าใกล้กันเกินไป โซ่สามพันหัวเข็มแทงทะแยง ดึงห่วงออกมาแล้วถัก double crochet เราจะจบลายแล้วนะคะ ตอนที่เราเก็บเศษนะ ใช้เข็มปัก cross stitch อะค่ะ เก็บเศษงานจะเนียนกว่าการใช้เข็มโครเชต์แทงลงไปตรงจุดเริ่มต้น แล้วเราก็ดึงผ่าน พอเราดึงผ่านออกมาแบบนี้ ตัดไหมนะ ลายมันยังไม่เชื่อมต่อ เราใช้เข็มปัก cross stitch ค่ะ แทงลงไปตรงจุดที่เริ่มต้น แล้วก็ดึง เพื่อให้ตัวลายตัวนี้มันชนกัน แล้วเราก็เก็บเศษ จุดไหนที่มันมีเศษไหมนะ เราใช้เข็มปัก cross stitch เก็บ เวลาเราเก็บซ่อนไหมมันจะเนียนกว่า เก็บซ่อนไปตามลาย แล้วเราก็ล็อก ล็อกก็คือเอาเส้นนี้พันหนึ่งครั้ง เป็นปมแล้วเราก็เก็บเศษต่อ ซ่อนด้านในนะคะ เส้นนี้ก็เหมือนกัน เดี๋ยวเก็บวิธีเดียวกัน ตัดให้ชิด เก็บเศษจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายหลังจากที่เราถักเป็นตัวแล้วค่ะสำหรับลายด้านข้างนะคะ เราจะเย็บติดช่วงนี้ ตรงปลายเราไม่เย็บนะคะ ตรงปลายเราปล่อย ความกว้างของแขนตรงนี้สามารถเว้นได้ตามชอบของต้นแบบนะคะ วนรอบหน้ากับหลังรวมกันได้ 42 42 หาร 2 ก็คือวัดจากหัวไหล่ลงมา 21 เซนแล้วเอา marker จุดไว้ เราจะใช้โซ่ในการเชื่อมต่อจะเป็นแบบนี้ ทีนี้ถ้าใครถักตามต้นแบบแล้วบอกว่ารอบอกไม่ได้รอบตัวไม่ได้คุณสามารถเพิ่มช่องโซ่ตรงนี้ค่ะเพิ่มด้านข้าง เรามาดูวิธีถักนะ เราพับทบชิ้นงานนะคะให้ข้างหน้าข้างหลังเท่ากันวางตำแหน่งให้ดีนะ แล้วเราก็วัดลงมา ถ้าขนาดรอบแขนของเรา42หาร2นะคะ เราก็วัดลงมา21เซน พอได้21เซนเสร็จแล้วเราเอา marker mark ลายที่เราจะเชื่อมต่อนะคะจะเป็นตรงแถวที่1ตรงนี้นะ เวลาเราถักลายแถวที่1มันจะเริ่มด้วย double crochet ทีนี้เวลาถักเนี่ยมันจะถักจากข้างล่างขึ้นมา วิธีถักนะคะ ตรงที่เป็นตัวระบายจุดนี้ จุดนี้นะเราจะไม่เชื่อมต่อเราจะปล่อยไว้ เราจะเริ่มตรงนี้ เราไล่ลายลงมา แถวนี้นะคะเป็น double crochet ไล่ลงมาจนถึงด้านล่างจุดนี้ พอได้จุดนี้เสร็จแล้วนะเอาเข็มแทงขึ้นมา เราจะต่อไหมเข้าไปตรงจุดนี้เพื่อที่จะเริ่มต้นถักเหลือปลายไหมไว้ ซ่อนด้านหลังแบบนี้นะ แล้วเราก็ดึงขึ้นมา พอเราดึงขึ้นมาเสร็จแล้วนะถักโซ่หนึ่ง แล้วถักลงไปที่เดิม ดึงขึ้นมาเป็น single crochet แถวที่เราถักเป็นแถวนี้นะ นี่นะคะ นี่ ดูตำแหน่งแถวให้ดีค่ะ เราจะใช้โซ่นะ ใช้โซ่5พอเราถักโซ่5เสร็จแล้ว ลงมา แทงแล้วสะกิดขึ้นแบบนี้ค่ะ พอสะกิดขึ้นมาเสร็จแล้วถัก single crochet ถักโซ่นำไปก่อน โซ่5 single crochet อย่าให้โซ่มันตึงมาก พอโซ่5เนี่ยค่ะแทงลงไปที่ช่อง มันจะดึงห่วงตรงนี้ขึ้นมาได้พอดี ดึงขึ้นมาแล้วเราก็ถักซิงเกิล1 2 3ลงตรงตัวที่4เราต้องพับตัวงานตรงนี้ลงมาก่อนนะเนี่ยค่ะพับมันจะเป็นเส้นมา เพื่อให้เห็นแนวที่เราจะถัก เราจะถักลงไปในช่องตัวนี้ อันนี้ด้านในนะคะไม่ใช่ด้านโชว์งานนะ โซ่5 พอเรามาถักมาถึงตรงที่เป็น marker นะ ตรงนี้ จุดที่เป็น marker นะคะ เราปลดทางฝั่งทางเราออก เหลือทางฝั่งนี้ไว้ เราใช้โซ่5แล้วก็ single crochet นะคะ ลงไปในช่อง วนมาจนมาถึงจุดนี้ ทีนี้เราจะเชื่อมต่อ เวลาเชื่อมต่อใช้โซ่ค่ะ ใช้โซ่2หรือโซ่3ก็ได้นะ ถ้าต้องการให้กางออกมากก็ใช้โซ่3แล้วเราก็หมุน พอเราหมุนเสร็จแล้วเราจับงานก่อน จับงานประกบเหมือนเดิม ดูตำแหน่ง จับงานประกบนะคะ ตรงนี้เราต้องดูตำแหน่งให้ดีนะ ลายมันจะต้องตรงกันนะคะ จุดที่เราเชื่อมต่อก็คือจุดตรงที่ marker ตัวนี้ ลายที่เราจะถักก็คือในช่อง จุดนี้ ตรงนี้ใช้โซ่2นะคะ พอโซ่2เสร็จแล้วนะ เราก็จับงานทางฝั่งนี้ขึ้นมา แล้วแทงจุดตรงที่เป็น marker แทงจุดที่เป็น marker เสร็จแล้วดึงห่วงออกมา ถัก single crochet ตรงนี้มันก็จะเว้นแขนเสื้อ ทีนี้พอเราถักซิงเกิลเสร็จแล้วนะคะ มันจะเชื่อมต่อโซ่ เราถักโซ่2พอโซ่2เสร็จแล้วนะ อันนี้เป็นห่วงแรก แทงดึงผ่าน เป็น3นะคะ พอโซ่3เสร็จแล้ว4 5วนกลับมางานเรา 1 2 3จุดนี้ค่ะ อย่าเว้นห่างมาก ถ้าห่างมากมันจะตึง เราก็ถักซิงเกิล โซ่2จุดเชื่อมจุดที่2ดึงผ่าน โซ่2 1 2 3แทงลงไปในช่องค่ะ แล้วก็สะกิดตัวหลักขึ้นมาวิธีเชื่อมต่อแบบนี้เราใช้โซ่นะคะ ไม่ต้องใช้เย็บ งานออกมาจะเนียนกว่า เราจะใช้แถวที่เราถักโซ่แถวนี้เป็นตัวนำ แล้วแถวที่ถักอยู่ปัจจุบันเนี่ยเป็นแถวตาม ดึงผ่าน โซ่สอง วนกลับมาถักงานเรา งานเราจะถักซิงเกิลนะคะ ตอนที่เราถักนะ เราพับลงมาแบบนี้เราจะเห็นลายที่เราถักได้ชัด มันจะไปเชื่อมต่อกับโซ่ที่เราถักมาแถวที่ผ่านมาค่ะ โซ่สอง แล้วก็แทงลงไปในช่องสะกิดลายขึ้นมา ถัก single crochet โซ่สอง ดึงผ่าน โซ่สอง ซิงเกิล โซ่สอง มันจะสุดลายแล้วนะคะ ทีนี้ตอนที่มันจะจบลาย นี่นะ พอมันอันสุดท้ายแบบนี้เสร็จแล้ว เราปิดงานโดยการที่ถักโซ่สอง แล้วย้อนกลับไปหาจุดที่เราเริ่มต้น แทงแล้วดึงผ่าน ล็อกโซ่ ล็อกโซ่คือการถักโซ่หนึ่ง แล้วเราก็ใช้เข็มปัก cross stitch เก็บ ลายมันจะชนกัน จุดไหนที่มีเศษไหมวนกลับไปเก็บให้หมดนะคะ คลิปนี้เป็น EP รองสุดท้าย หลังจากที่เราประกอบเป็นตัวเสื้อเสร็จแล้วเราก็จะรีด เวลารีดแนะนำให้รีดด้านในนะคะ ไม่แนะนำให้รีดด้านโชว์งาน ด้านที่เราเห็นอันนี้เป็นด้านโชว์งานนะ รีดเฉพาะด้านใน แล้วงานมันจะไม่ขึ้นเงา ยิ่งถ้าไหมที่เราใช้อยู่เป็นไหมคอตตอน ถ้าเรารีดด้านที่เป็นด้านโชว์งาน งานมันจะขึ้นเงาแล้วไม่สวยค่ะ มันจะกระด้าง พอเราขอดเป็นปมเสร็จแล้วเราก็ ซ่อนปลาย ลักษณะของงานที่เชื่อมต่อ มันจะเป็นลูกโซ่ นี่ ทีนี้เวลาเรารีดนะคะ มันก็จะไม่เห็น จุดที่มันเกินออกมาตรงนี้ มันจะเป็นด้านข้าง แล้วก็จะเป็นแขนเสื้อในตัว เวลาเราใส่ไหล่ก็จะอยู่ประมาณนี้ ตอนนี้ตรงไหนที่มีเศษไหมวนกลับไปเก็บให้หมดนะคะ ไหมที่ใช้นะคะ ทั้งหมด 4 กลุ่ม กลุ่มละ 100 กรัม เหลือประมาณนี้ค่ะ ใช้ประมาณ 350 กรัม ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้นะคะ ช่องทางติดต่อติดตาม ลำดับการถัก ผังลายทั้งหมดจะมีเขียนแนะนำไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะ เป็น EP สุดท้ายของเสื้อ MF137 ที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ